ฮะ
ลงทางด่วนนี่อีกไกลเลยนะ
เมื่อกี้ยังไปวนเลยมานี่แล้วก็ไปวนใหม่เข้าอาคาร
ลงทางด่วนมันไกลเลยนะ
ชน
อีกหน่อยอีกหน่อยรถรถบอกเวลาตีสี่แล้วมาตีสี่ต้องขับ
ถ่ายดิ
ต้องเวลาที่สาชนใหม่นะขาย
เอาแบบถ่ายโอ้
มุมมองหาเน
จะแข็งด้วยไหน
ผมมองหาเน
โคตรแอบเอาลง
แต่ว่ายังไม่ได้แต่งหน้า
เฮ้ยทำหน้าปกติอะ
ยังไม่ได้แต่งหน้า เพราะก่อนเรามาเดี๋ยว
ต้องแบบเวลาไง
หาอะไรเนี่ย
ก้มหาเงินเหรอไบร์ทเงินร่วงเหรอ
หาอะไรไป เดี๋ยวพูดภาษาญี่ปุ่นทุกประโยคเลย
เออ
เออ
อะไรนะ
โอไฮโอ
โอไฮโอ ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
โอไฮโอสมัส
ไม่ใช่ละไม่ใช่ไม่ใช่ละ
เอางี้ดีกว่า
ทำไปอย่างเดียวก็ยกอย่างเดียว
กี่บาทอะไรกี่บาท
ทำไมอ่ะ
ญี่ปุ่นมันก็ยัง
เออญี่ปุ่นอังกฤษ
อนุรักษ์ของเขาอยู่นะทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นนะ